บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
วันนี้นะคะกับรถยนต์ ISUZU HI-LANDER นะคะ กับรถที่มีน้ำมันรั่วซึมกับระบบวาล์วฝาวาล์วนะคะ ทีมช่างทำการเปลี่ยนซีลยางระบบวาล์วทั้งหมดนะคะ รวมทั้งการปรับตั้งค่าระดับวาล์วให้ใหม่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ รวมทั้งการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปด้วยค่ะ ก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆครั้งนะคะ จะต้องเติมสาร วี ที วัน Super Treatment นะคะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์นะคะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ จึงเลือกใช้น้ำมันกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงนะคะ Sunsoil Alpha Sin ซี เจ สี่ นะคะ มีส่วนประกอบของน้ำมันสังเคราะห์นะคะ และน้ำมันพื้นฐานคุณภาพสูง ผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษ โดยใช้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้านะคะ จึงมีความคงตัวสูง สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะ ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยม ในมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง น้ำมันเครื่องนะคะ คือหัวใจของเครื่องยนต์ค่ะ สารหล่อลื่นที่คั่นกลางระหว่างผิวของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์นะคะ ทำหน้าที่เป็นฟิล์มเคลือบชิ้นส่วนโลหะ ช่วยลดการเสียดสีนะคะ แล้วการสึกหรอของวัตถุโลหะ ขณะที่มีการเคลื่อนไหวของเครื่องยนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาสตาร์ทรถนะคะ นอกจากนี้น้ำมันเครื่องยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ตั้งแต่ช่วยระบายความร้อนให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะคะ ปกป้องการเกิดสนิม การกัดกร่อนคราบเขม่า และการสะสมสิ่งสกปรกค่ะ ดังนั้นการเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ และช่วยให้รถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เปรียบเสมือนตัวช่วยสูบฉีดหัวใจของเครื่องยนต์ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิมในถังน้ำมันนะคะ ละลายเมื่ออัตราการเร่งดีขึ้นมีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีดค่ะ เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ทีมช่างทำการล้างท่อให้กับรถยนต์คันนี้นะคะ พร้อมทดสอบภาคสนามด้วยการขับขี่ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการขับขี่กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกค้าจะรู้สึกยังไง ไปติดตามกันค่ะ
ทดสอบนะครับรถ ISUZU HI-LANDER นะครับคันนี้เดินทางมาไกลมากเลยนะครับ จากตาคีกับช่องแค
<chuckles>
นะครับ สัก สิบห้า โลได้มั้ง
เฮ้ย อยู่เหรอ?
<laughs> อยู่ไหมช่องแคยี่สิบโล
เน่อ น่าจะประมาณ
น่าจะยี่สิบ โลเนาะ
ประมาณ ยี่สิบ
ยี่สิบ โลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมรบกวนขอชื่อนิดนึง
สมพงษ์ ท้าวจันทร์ครับ
เดินทางมาจาก
อยู่ ช่องแคครับ
ช่องแคตาคี
ช่องแค ตาคีครับ
รู้จักใหญ่ยนต์ไหมเอา
โอ้ ผม
เดิมเลย
เดิมเลยผมไม่รู้
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
เพราะว่าผม รถผมไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเนาะ
อ๋อครับผม
นี่เพื่อนแนะนำให้มา
ให้มา
ครับ ผมก็เลย
นะครับ
เออ ลอง เชื่อเพื่อนแนะนำดู
ครับ ขับมาเลย
ว่าเออมา ขับมาเลย
ขับมาเลยที่อู่ปัญหารถคันนี้ต้องการมาทำอะไรที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ ก็นี่แหละที่ว่า ไอ้พวกน้ำมัน
น้ำมันรั่วซึมเนาะ
รั่วรั่วซึม
ครับผม
ครับ แล้วก็อะไรล่ะที่ทำเมื่อกี้นี่คือล้างท่อเหรอ?
หลังท่อไอเสีย
นั่นแหละ
นะครับ รถคันนี้มาถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราก็ตรวจสอบในเรื่องของสแกนเนอร์ก็มีในเรื่องค่าผันผวนของอ่าตัวหัวฉีดนะครับแต่ก็
แล้วก็ เออครับ ๆ
เจ้าของรถเองก็ยังยังไม่พร้อมที่จะทำตรงนั้นนะครับ ถามแล้วก็ในอีกจุดหนึ่งก็คือว่าหัวฉีดยังมีการ balance กันอยู่นะครับ ยังมีการ balance ก็ยังมีการของระบบของของเครื่องยนต์อยู่
ครับ
นะครับ ก็ยังสามารถที่จะขับขี่ใช้งานได้
ครับ
นะครับ ก็ทำในจุดที่ลูกค้าต้องการก็คือในเรื่องของการรั่วซึมของซีลฝาวาล์ว
ครับครับ
นะครับแล้วก็ซีลยางต่างๆที่อยู่บนฝาวาล์วนะครับ รวมถึงในเรื่องของอ่าท่อรั่วไอดีที่ซึ่งมีการอุดตันค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ใช้น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับหนึ่งขวดนะครับ ใส่เข้าไปในถังเชื้อเพลิงพร้อมกับเคลือบเครื่องยนต์ วี ที วัน นะครับ แล้วก็เคลือบบ่าวาล์วนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบการขับขี่ครับผมครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาสอบถามกันดีกว่านะครับว่าการขับขี่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ
หลังจากที่ได้รับการดูแลจากใหญ่ยนต์จูนนิ่งมาแล้ว
ๆครับขับขี่ ครับ ดีมากเลยครับ ไอ้ รถวิ่งตัวเบาแบบ อืม อืม เหมือนเครื่องไม่หนักอะ มันตัวมันเหมือนลอย
อัตราการเร่ง อ๋อคือคันเร่งเบาขึ้น
ๆ ครับ
นะครับ
รู้สึกว่าเครื่องเดินเนี่ย มันเหมือนไม่หนักอะ
ครับ
ฟัง ฟังดูเสียงเครื่องนะ
ครับ
นั่นแหละ
คือเครื่องยนต์เบาขึ้น
มัน ใช่
อัตราเร่ง
อัตราเร่งก็ก็ดี
อัตราเร่งคือเบาขึ้น
ครับ
คือแตะคันเร่งนี่คือรถมีกำลังต่อมาเลยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะๆนะครับ
ใช่ ใช่ ดูแล้วเครื่องวิ่งนิ่มแบบ ไม่ ไม่เหมือนตอนที่ยังไม่ทำ
<laughs> แตกต่างกันเยอะ
<chuckles> ใช่แตกต่างกันเยอะ
แตกต่างกันเยอะ คันนี้มีการ set up วาล์วด้วยนะครับก็ตรวจสอบนะครับก็มีวาล์วยันด้วยนะครับเพราะว่ารถคันนี้ใช้มาแล้วสิบห้าปีนะครับไม่เคยทำอะไรเลย
<chuckles> ใช่ <chuckles>
นะครับแม้แต่กระยางฝาวาล์วเองก็ไม่เคยเปิดเลย
ไม่เคย เลย <chuckles>
นะครับวันนี้การแนะนำการให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่ในในในความรู้สึกของเจ้าของรถนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็โอ้ พอใจ มาก ๆ เลยเนี่ย ที่มาทำกับใหญ่อะไรนะ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
อาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เนี่ย พอรู้จักกับเพื่อนจริง ๆ เลยเนี่ย ถึงมาได้เอารถมาทำวันเนี้ย
ครับ
อา
คือเพื่อนแนะนำมา
ใช่
ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับ
เพื่อน
ที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่ง แล้วก็ทำให้รถคันนี้มาถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ หน้าที่ของพวกเราก็คือต้องดูแลรถให้ดีที่สุดนะครับ
<chuckles>
ตอนนี้ก็ความพึงพอใจแล้วครับ
ครับ พอใจมาก ๆ ครับ <laughs>
พอใจมากๆนะครับคราวนี้ก็รถมีปัญหาอะไรก็สามารถมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้มาตรวจสอบรถมาดูแลรถนะครับก็ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เดินทางเข้ามานะครับ
ครับครับ ครับ
สารเสริมประสิทธิภาพที่อยู่ในรถคันนี้นะครับ ก็จะดูแลในระบบรถ สามหมื่น กิโลนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ปกตินะครับ
ครับ
ก็ได้รับการดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ตอนนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ ใบปัดน้ำฝนนะครับ ก่อนเดินทางทุกครั้งก็ตรวจสอบรถนะครับ ก่อนที่จะเดินทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ จากใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ส่งรถ ISUZU HI-LANDER คันนี้กลับบ้านที่ไกลมากนะครับ ตำบลช่องแคอำเภอตาคี ยี่สิบ กิโลแล้วครับ
<chuckles>
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์